เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครที่ถือว่าเข้ามาใหม่นะผมก็คือตัวละครตัวนี้มีชื่อว่า อิมมอร์ทัลซิต นะครับผมก็คืออ่าจะว่ายังไงดีอ่ะคือตัวมันถามว่าโกงไหมมันก็ไม่ได้โกงอ่ะอายอมรับว่ามันไม่ได้โกงแต่มันก็สามารถแบบเป็นเก็บเป็นคอลเลคชันได้ด้วยเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะผมว่า skill ของ เอ Immortal Sid นะครับความสามารถเป็น อย่างไงด้วยเช่นกันนะครับโอเคก็โดยความสามารถแรกก็คือเมื่อก่อสร้าง เก้าสิบ เซนติดตั้งป้ายก่อสร้างบวกหน้าหลังสองช่อง เมื่อก่อสร้าง ห้าสิบ เซนย้ายไปในแถวแล้วเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คเกินสองครั้งนะครับผม ภายในหนึ่ง turn ก็สามารถคักคุงเอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคู่ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมส่วนอีกอันนึงทุกการทอย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์ลซูเปอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทอยเต๋าหนึ่งครั้งเมื่อจบ turn แล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการซื้อต่อพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามสองครั้ง คือด้วยที่ว่ามันขีดจำกัดอ่ะมันเยอะแล้วถามว่าตัวมันโกงไหมมันเอาตรงๆนะคือมันไม่ได้โกงมากมันไม่ค่อยได้โกงเลยแต่สามารถแต่ถามว่าสามารถเอาไปสะสมได้ไหมก็สะสมได้นะครับผมอืมก็ถือว่าเอามาแบบสะสมได้แล้วก็มีการกลับมาของเอลีนด้วยซึ่งเอลีนกลับมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำไปที่เรียบร้อยแล้วหมดเงินแล้วด้วย <laughs> บอกเลยว่าโอ้โหคือจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนจะมาพูดถึงเอลีนเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครก่อนกันก่อนนะครับผมก็คือให้คุณนะผมสะสมกำลังดาวน์โหลดนะผมแผ่นดาวน์โหลดนะผมตั้งแต่ A บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างละสองใบเพื่อแลกเป็นดาวน์โหลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สะสมครบห้าใบเพื่อแลกตัวละครหนึ่งในสามนะครับหรือถ้าเกิดคุณมีตัวละครคุณซื้อเอ่อการ์ดอะมันจะมีแพ็กการ์ดที่ซื้ออยู่ตกราคาอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทคุณก็สามารถซื้อมาได้นะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วถ้าเกิดคุณแบบอยากได้แบบการันตีก็ซื้อใบนี้ครับผม อันเนี้ยซื้อได้ทันทีเลยนะครับผมก็ถือว่ามันก็คุ้มอ่ะเออ มันก็ คุ้มสำหรับตัวเองที่ได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้แบบสาวสวยก็เติมหน่อยแล้วกันอะประมาณสักสามร้อยสี่สิบเก้าบาทอะ <laughs> แค่นี้แหละมันก็ถือว่า ได้เงินพอๆกันนะครับโอเคส่วน เอลีน่ะมันต้องใช้ตั้งหกใบซึ่งหกใบนะที่เนี้ยถามว่าเยอะไหมเยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะมันก็ถือว่าเยอะพอๆกันเลยว่าได้นะครับผมโอเคส่วนอีเวนต์แมวน้ำก็แน่นอนมันจะต้องเล่นแบบ login สี่ครั้งเล่นวันละหนึ่งเกมนะครับผมก็ถ้าเกิดนับตามจำนวนก็เล่นประมาณสัก เจ็ดแปด เกมก็น่าจะได้นะครับผมแล้วก็อาจจะต้องแบบมีการเติมสักนิดหน่อยเพื่อแบบ เพื่อแบบว่าอย่างน้อยอ่ะมันก็ได้แบบแพ็กการ์ดได้อะไรมาบ้างด้วยเช่นกันนะครับผมส่วนเด็กก็เหมือนเดิมนะครับยังไม่หมดเขตเลยว่าได้นะครับผมโอเคก็ส่วนตัวแล้วตัวละครตัวนี้มันก็ไม่ได้โหดนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้เอลินก็แน่นอนคุณต้องสืบผมหมดไปแค่หมื่นหนึ่งอะคือหมื่นเพชรอะคุ้มน่ะคุ้มและแต่เงินผมไม่คุ้มเลยเพราะผมก็ ใช้ไปสองร้อยสิบเก้าบาท อ่าแต่ผมมองรวมๆแล้วก็ก็อย่างน้อยก็ได้กำไรอยู่ดีเช่นกันนะครับผมก็คิดถูกแล้วที่ยังไม่ทำอีลีนตอนสองเดือนก่อนอะถ้าทำผมไม่รู้อะน้ำตาผมตกในแน่นอนอะเออเอาจริงน้ำตาผมตกในแน่นอนนะครับโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ได้ฝากกดติดตามให้กันนะครับผมเดี๋ยวฮิวด้าเดี๋ยวค่อยมาตามเก็บงานทีหลังแล้วกันนะครับโอเคซึ่งไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบาย